สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม ค่ำคืนวันนี้ หลักๆก็คือยูโรป้าลีกกับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก มีมาฝากทั้งหมด สาม อี พี ครับ บอลเยอะเหลือเกินแต่ สาม อี พี วันนี้ อยู่ในยูโรป้าลีกล้วนๆเลยนะ ไม่มียูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเลย อี พี หนึ่ง สองคู่ อี พี สอง สองคู่ อี พี สาม ก็สองคู่ และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง สองคู่ เรเวอร์คูเซ่นกับอาร์เคน แอล เอ เอส เครินกับลิเวอร์พูล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคปเกมคู่แรก เลเวอร์คูเซ่นกับอาร์เคน แข่งขันกันตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้า เรเวอร์คูเซ่นต่อสองลูกควบ ราคาเปิดมาแพงได้ใจจริงๆนะสำหรับ เกมเปิดหัวของแต่ละกลุ่ม ในศึกยูโรป้าลีกรอบนี้เป็นรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยได้มาเล่นในรอบแบ่งกลุ่มเลยในขณะที่ฮาร์เคนเนี่ยต้องผ่านรอบคัดเลือก และล่าสุดที่พวกเขาผ่านด่านมาได้ก็คืออาบาดีน บอลเยอรมันเจอกับบอลสวีเดน เลเวอร์คูเซ่นแน่นอนครับฟอร์มกำลังติดลมบนร้อนแรงเป็นทีมนำจ่าฝูง ล่าสุดก็ ยันเสมอบาเยิร์นมาได้นะทำท่าทำท่าจะแพ้นะ ดันไปได้จุดโทษนาทีที่เก้าสิบสี่ตีเสมอไปงั้น ก่อนหน้านั้นก็ชนะมาหลายเกมติด ในขณะที่ฮักเคนเป็นบอลจากสวีเดนก็อย่างที่บอกผ่านรอบคัดเลือกมา ผลงานรวมห้าเกมหลังก็ขึ้นลงลง ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองประมาณนั้น แต่ก็ยังว่าแหละ บอลมันบอลมันคนละลีกนะ บอลเยอรมันคู่แข่งก็แบบหนึ่งบอลสวีเดนลูกคู่แข่งก็แบบหนึ่ง แต่พอวัดกันแล้วเนี่ยชื่อชั้นทีมชื่อชั้นผู้เล่นชื่อชั้นลีกมันเป็นเลเวอร์ดูดีกว่าลงเล่นในบ้านด้วย ราคาก็เลยเปิดมาแพงอย่างที่เห็น อย่างไรก็ตามเมื่อสองพูลโดยแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย เชื่อใจเลเวอร์คูเซ่น ปรับลดลงสี่ นะปรับขึ้นหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันน่าจะใช้คำว่าปรับลงหมดแหละ เพราะว่าถ้าท่านสังเกตจะเห็นว่าไอ้ปรับลดลงสี่เนี่ยมัน rate อยู่มัน หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งสาม หนึ่งจุดหนึ่งสี่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แต่เจ้าที่มันปรับขึ้นเนี่ยมันคือ หนึ่งจุดศูนย์แปด แสดงว่าไอ้ที่ปรับลดลงกับไอ้ที่ปรับขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะไปเจอกันสัก หนึ่งจุดศูนย์เก้า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ไหม ประมาณนี้ ถ้าว่ามันจ่ายเหรียญเดียวกันนั่นแหละ ไอ้เจ้าที่ปรับขึ้นมันดันต่ำเตี้ยเหรียญเลี่ยดินกว่าคนคนอื่นเขาอ่ะ ก็เลยปรับพยายามหาขึ้นมาให้เจอกับเพื่อน ในขณะที่โอกาสเสมอก็ขึ้นสี่ลงหนึ่ง แต่จะเห็นว่าเรทช่องเสมอนั้นจ่ายแปด แปดถึงแปดกว่าทั้งนั้นเลย ส่วนช่องทีมเยือนทางแค่นี้ก็ทะลุสิบกว่า นะ ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้าราย เพราะนั้น พูนี้มั่นใจเลเวอร์คูเซ่นมาแน่นอน และตัวสำคัญคือตัวแฮนดิแคปในราคาสองลูกควบ หัวใจหลักเลย เลเวอร์คูเซ่นผ่านไหวไหม เรทนี้ในบ้าน ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายยังคงยืนอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นบอลต่อสองลูกควบ ยังยืนอยู่กับสถานการณ์ที่เลเวอร์คูเซ่นต้องชนะขาด สามศูนย์ ถ้า สองศูนย์ เสียครึ่ง ในขณะที่บอลรองปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้าราย เพราะฉะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าเชื่อเลเวอร์คูเซ่น เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นของแพงของดี อยู่ต่อเลเวอร์คูเซ่น ตัวแรกใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันพฤหัสศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับ คู่ต่อมาใช้ข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป แอล เอ เอส เค ริน ทีมจากออสเตรีย เจอกับลิเวอร์พูลทีมจากอังกฤษ นะ เจ้าบ้าน แอล เอส เค ริน ก็เป็นทีมกลุ่มนำของลีกออสเตรีย ลิเวอร์พูลก็เป็นทีมกลุ่มนำของลีกออสเตรีย ต่างฝ่ายตามผลงานทำผลงานในลีกของตัวเองได้เป็นอย่างดี แต่แน่นอนครับเรื่องของชื่อชั้นทีม ชื่อชั้นลีก ชื่อชั้นตัวผู้เล่นเป็นลิเวอร์พูลดูดีกว่า ไม่แปลกที่เขาจะบุกมาต่อราคาลูกครึ่งแบบนี้ นะคู่นี้แข่งขันกันตอนห้าทุ่มสี่สิบห้านะ อย่างไรก็ตามครับ ลิเวอร์พูลจะมีการ rotation ทีมตามสไตล์ของเจเกนคล็อปอยู่แล้ว นะพวกเขาจะได้เก็บแกนหลักให้ได้พักนะ นูนเยสน่าจะได้พัก ซาร่าน่าจะได้พักนะ เป็นต้น นะครับ ก็อาจจะมีเกมรุก drop ลงไปบ้าง หรือว่าจะดีขึ้นก็ได้นะ เพราะว่าแผนการเล่นก็จะมาเน้น สี่ สาม สาม ในขณะนี้ แอล เอ เอส เค รินทีมจากออสเตรีย ชื่อชั้นทุกอย่างไปลอง แต่การลงเล่นในบ้านถือว่าแข็งแกร่ง เหนียวแน่นแพ้ยาก นะ อย่างไรก็ตามครับ สองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย ไม่ได้เชื่อใจ แอล เอส เค รินเจ้าบ้าน และก็ไม่ได้เชื่อใจลิเวอร์พูลทีมเยือน เพราะในสองช่องนี้ เจ้าปรับขึ้นสามลดลงสองเหมือนกันเลย ขึ้นสามลงสอง มีแต่เพียงโอกาสเสมอเท่านั้นครับ ที่เจ้าทั้งห้ารายยืน เหมือนเหมือนกัน ปรับราคาลดลงครบถ้วนมองว่าเกมคู่นี้น่าจะจบด้วยการเสมอกันไป แฮนดี้แคปราคาลิเวอร์พูลบุกมาต่อลูกครึ่ง ในเลทนี้ เจ้าจ่ายบอลต่อทีมเยือน สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่กลัวลิเวอร์พูลกินแฮนดี้แคป ในขณะเดียวกันบอลรอง แอล เอส เค ริน สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลง เชื่อว่าเจ้าบ้านมีโอกาสกินแฮนดี้แคปลูกครึ่งนี้ได้มากกว่าอย่างชัดเจน เพราะนั้นพูลเลือกโอกาสเสมอแฮนดี้แคปจ่ายต่ำทางฝั่ง บอลรองเจ้าบ้าน ส่วนรอง แอล เอ เอส เค รินครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ นะสองคู่นะ อี พี หนึ่ง วางใส่ต่อเลเวอร์คูเซ่น แล้วก็ส่วนรอง แอล เอ เอส เค ริน คืออยู่เจ้าบ้านทั้งคู่นั่นแหละ ต่อตัวหนึ่งรองตัวหนึ่ง อี พี หนึ่ง ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง อี พี สาม ศึกยูโรป้าลีกเหมือนกันเลย รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ